One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two,
Okay, party people in the house. Okay, in the house. Okay, party people in the house.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Beercyclopedia นะครับช่วงเบียร์รีวิวนะครับก็หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่า ผมเองนะครับก็ไม่สบายนะครับก็ไม่สามารถรีวิวได้นะครับเพราะว่าไม่ได้กลิ่น ของเบียร์นะครับก็กลัวว่าถ้าเรารีวิวไปเงี้ยนะครับมันก็จะไม่ได้กลิ่นอะไรดมไปก็บอกเพื่อนเพื่อนๆไม่ได้ว่า เบียร์นี้กลิ่นเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ 90% ยังไม่ 100% นะพูดไปอาจจะมีไอบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ไหวแล้วนะครับอยากกินเบียร์ นะครับซึ่งเบียร์ที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ครับเป็นเบียร์ตัวนี้ครับ นี่ครับ333นะครับ export นะครับเป็นเบียร์จากประเทศ Vietnam นะครับจากบริษัทนี้ครับ ซาเบโคนะครับนี่นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับเบียร์ตัวนี้นะครับ ผมได้มานะครับจากประเทศ Vietnam นะครับเป็นน้องชายซื้อมาฝากนะครับน้องชายที่สนิทกันนะครับผมซึ่งก็เลข333นี้นะครับก็ตรงกับ จำนวนสมาชิกในแฟนเพจของเราใน Facebook พอดีนะครับ333 คนก็ถือว่าเป็นเบียร์ที่ใช้ในการฉลองนะครับครบรอบ333 คน333ไลค์ละกันนะครับผม เบียร์ตัวนี้ครับผมได้มาจากประเทศ Vietnam นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเบียร์ที่ ได้รับความนิยมนะครับผมในประเทศ Vietnam นะครับแต่ว่าบ้านเรายังไม่มีนะครับผมเบียร์ตัวนี้ เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับเบียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเบียร์สไตล์เขาเรียกว่า สไตล์ Lager นะครับผมที่ประวัติเนี่ยเขาบอกว่าเบียร์ตัวนี้นะครับเดิมเนี่ยมันผลิตในประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าใช้ส่วนผสมที่มาจากเยอรมัน นะครับในปี 1893 นะครับประมาณนั้นและเดิมเนี่ยมันชื่อแค่ 33 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับเขา move การผลิตไม่รู้สงสัยขายไม่ดีหรือเปล่าหรือคนฝรั่งเศสไม่ชอบกินเบียร์แบบนี้นะครับก็เลยย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับที่ Vietnam แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเพิ่ม3เข้าไปอีกตัวหนึ่ง เป็น333นะครับอันนี้คือที่มาที่ไปนะครับปัจจุบันนี้เบียร์ตัวนี้เนี่ยในเว็บไซต์ของเขานะครับบอกว่ามีขายที่ Vietnam นะครับเป็นตลาดหลักนะครับมีขายที่อเมริกามีขายที่ญี่ปุ่นมีขายที่แคนาดา นะครับก็ไม่ใช่ไม่อยากเชื่อแต่ว่าไม่เชื่อว่ามันจะขายดี ขนาดนั้น นะครับ โอเคครับ ดูดีไซน์ก่อนนะครับก็มาที่กระป๋องขาวนะครับ3สีนะครับขาว แดงแล้วก็ทองนะครับผม333 export มาที่แอลกอฮอล์นี่ครับ 5.3% นะครับ ABV 5.3% นะครับแล้วก็ ขนาดครับเหมือนบ้านเรานะครับ330 ml นะครับเป็นสไตล์ Lager นะครับผมก็อันนี้น่าจะใสๆเคลียร์ๆนะครับแล้วก็ดื่มง่ายตามสไตล์เบียร์บ้านเรา แก้วที่เราใช้วันนี้ครับนี่ครับ เป็น ทรงคล้ายๆคล้ายๆไพนะครับแต่ว่ายาวซึ่งเดี๋ยวนี้บางร้านเบียร์ก็จะเสิร์ฟด้วยแก้วแบบนี้นะครับผมมันสามารถกินเบียร์ได้หลายแบบนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียกมันว่า session glass ละกันนะครับคือสามารถใส่เบียร์ได้หลายแบบเดี๋ยวลองไปชิมลิ้นชิมกันเลยนะครับ ต้องบอกว่านะครับที่ป่วยไปเนี่ยนะครับเหตุผลที่ไม่ได้รีวิวเนี่ยเนื่องจากว่า เจ็บคอด้วยนะครับแล้วก็ โอ้โหกระป๋องแข็งมาก โอเคออกแล้ว นะครับเจ็บคอด้วยแล้วก็ไม่ได้กลิ่นด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับแล้วก็จมูกตันนะครับไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะครับกลัวรีวิวแล้วไม่ได้บอกเพื่อนไม่ถูกว่ากลิ่นอะไรอ่ะเดี๋ยวลิ้นนี่ครับ ผมเดานะครับว่าแก้วเนี้ย ถ้าเทเบียร์1ไพนะครับน่าจะขึ้นมาประมาณ ขนาดนี้พอดี น่าจะพอดีกินเบียร์ไพหนึ่งน่า จะกำลังสวยนะครับผมแต่นี้ประมาณ330ก็เลยยังไม่ถึงไพนะครับ โอเคนะครับ สีก่อนครับ สีเนี่ย ผมไม่รู้แต่แก้วมันก็ใสนะแต่สีมันไม่ใสแบบ ปิ๊งเท่าเบียร์บ้านเรานะครับมีขุ่นแต่ว่าขุ่นนิดเดียว นะครับขุ่นนิดเดียว จะเรียกว่าใสก็ได้นะมันขุ่นนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับ แต่เป็นเหลืองอ่อนครับเหลืองอ่อนสีเหมือนเบียร์บ้านเราเลยนะครับแต่อย่างที่เห็นครับ ฟองบางมากนะครับไม่มีฟองเลยนะครับฟองอ่อนสุดๆนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะการขนย้ายมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราชิมก็จะรู้ว่ามันเป็นเขาเรียกว่า flat beer หรือเปล่านะครับ carbonation พอจะมีให้เห็นลอยขึ้นมาบ้าง นะครับหมายถึงตัว bubble นะครับดังนั้นเชื่อว่าตัวนี้น่าจะ มีความซ่าดื่มง่ายนะครับเราไปดมกลิ่นกัน กลิ่น Malt ครับ กลิ่น Malt นำมาชัดมาก มีกลิ่น Malt นะครับแล้วก็มีกลิ่นเปรี้ยวๆ แบบ Yeast นะครับนิดนึงนะครับคล้ายๆเบียร์ไทยมากนะครับอันนี้คล้ายๆเบียร์ไทยมาก นะครับ Malt Yeast นะครับแล้วก็ hop จางๆบางๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับชิมเลยดีกว่า ซ่าครับ ซ่านะครับ ยุบยิบที่ลิ้นนะครับ ที่เพดานปาก แล้วก็ ขมนำมาต้นๆนะครับ นิดนึง ขมต้นๆนิดนึง ขมต้นๆ ท้ายๆ มีอมหวานเล็กๆ นิดเดียวนะครับ หวานให้พอรู้สึกว่าไม่ขมจนน่าเกลียด กลิ่นเนี่ย เบียร์ไทยมากๆนะครับ ตัวนี้คือ ไม่แตกต่างอะไรเลยนะครับ จากเบียร์ไทยบ้านเรานะครับ body ถ้าเป็น Lager เนี่ย ตัวนี้ถือว่า body อยู่ในระดับกลางนะครับ ตัวนี้ครับ แทบจะไม่มีอะไร comment เลย เพราะว่ามันเหมือนเบียร์ไทยมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ333 export นะครับ ก็ ลองดูครับ อันนี้กินง่ายมาก เหมือนเบียร์ไทยเลยนะครับผม ใครไป Vietnam ก็ ลองหาดูหาทานกันนะครับ ตัวนี้กินง่ายครับ เดี๋ยวมีอะไรรีวิวอีกนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3.
Okay, party people in the house. Okay, in the house. Okay.